ครับ เวทีกับโต๊ะถึงว่าเนี่ย เฮ้ยไม่แข็งแรง
มาเราทดสอบกันฝนตกฝน
ขึ้นตา เราต้องลองกองกันก่อนนะครับ ซึ่งลองกองนะไม่ใช่ลางศาสตร์
test ก่อน test ก่อนโหล test test คนเดียวก็เป็นแต่สัน test test ทำอยู่ว่า
โอเคครับโอเคครับใช่ได้ครับเจ
สวัสดี คณะอาจารย์สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับ ขออนุญาตดู เริ่มกันเลย กราบเรียนคุณที่เคารพ กราบ เรียนกราบก็เป็นไหว กราบเรียน
เรียนครับ
กราบเรียนคุณที่เคารพครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพูด เฮฮาปลาใส วาจันสังงานประมาณ
ให้การสนับสนุนโดยครับน้ำดื่มตาภูพาน ก๋วยเตี๋ยวกุหลาบ ลำไทยไข่ใจดี
นักเรียนตาน้องจิต แล้วผมจิตมาผมจิตมันนักมวย โอ้ย
มอไหนอ่ะ
ได้ไหมครับ
มอไหน
ขอบคุณอาจารย์ประจำชั้นของเราสองคนนะครับอาจารย์อริยาและอาจารย์อัมพรทิพย์มานพนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์นงนุชด้วยครับ
ครับ มาโอ้สาระสาระ สาระเนาะสาระตัว
เราเนี่ยสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยถูกทำลายขึ้นทุกวันนะครับ
จริงเหรอโอ้จริงแน่นอน
จริง
จริงขนาดไหน
จริงอย่างแท้จริงแน่นอน
จริงจริงจริงเหรอ
เราจะมีการอนุรักษ์พลังงานอย่างไรครับ เริ่มจากน้ำก่อน
น้ำเนี่ย ทำไงดีเวลาเราแปรงฟันอย่างเงี้ยเราแปรงวันละ2 ครั้งบ้วนปากเนี่ยรู้ไหมว่าเปลืองน้ำแค่ไหน
เปียง
ไม่พอตัวเลยนะครับเนี่ย
เราต้องใช้แบบนี้ผมคิดวิธีใหม่ได้แล้วการแปรงฟันที่ประหยัดน้ำครับเราต้องใช้วิธีอัตราส่วน2 ต่อ 1
แปรงไงครับ
แปรง2บ้วน1ครับ แปรงตอนเช้าเก็บไปบ้วนตอนเย็น
สดชื่นทั้งวันเลยนะครับเนี่ย
คุณรู้ไหมครับว่า เวลาช่วงเวลาที่ยาสีฟันอยู่ในปากคุณนั้นจะซึมซาบไปใน รูแก้ว
ดูฟันดูฟันดูฟัน ซอกฟันเขาบอกซอกฟัน
ซอกฟันนะ
และ
ฮะ
ทรัพยากรป่าไม้เราก็ถูกทำลายลงไปมากเลยนะครับทุกวันทุกคืนนะครับ
อ๋อจริงอ่ะป่าไม้อ่ะบ้านผมต้นไม้เต็มเรื่อยๆอยู่
แต่นั่นแหละ โดยรวมครับโดยรวม
อ๋อโดยรวม
เราจะมีการอนุรักษ์มันอย่างไร
รักไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณปลูกต้นไม้วันละนิดจิตคุณก็แจ่มใส สีเขียวครับเวลาที่คุณเห็นสีเขียวนี้คุณจะรู้สึกดีมากครับคุณดูสนามบาสของเรานี่ยังสีเขียว แปด ไม่เป็นไรเรามีมุกสำรองเรามุกสำรอง อะไรเขียวๆอีกแล้วรู้สึกดี
ใบไม้ต้นไม้ครับ
ใบไม้ต้นไม้ ที่
เวลาไปบิ๊กซีเนี่ยผมก็ชอบมากเพราะว่าผมได้ถุงสีเขียวกลับบ้าน ผมรักสีเขียวมากเลยครับ
ครับสีเขียวสุดยอด เดอะฮักเหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะ
ตัดถิ่นตัดถิ่น ไปต่อเราจะอนุรักษ์พลังงาน
ไฟฟ้าครับต่อไปไฟฟ้าเนี่ย
ไฟฟ้า
เราต้องใช้กันเกือบทุกบ้านกันเลยนะครับ
จริงเหรอครับเราทำไงดีอนุรักษ์ไฟฟ้า
เราต้องใช้ กระทรวงพลังงานเนี่ยให้ใช้เบอร์ 5ครับ
เบอร์ 5เหรอครับอ๋อผมเข้าใจเราก็ใช้ตู้เย็นเบอร์ 5ใช่ไหมครับ แล้วก็ ดูทีวีอย่างเงี้ยดูช่อง 5ใช่ครับมุกผมเยอะเต็มกระเป๋า
สอนี้เลือกเบอร์ 5นะครับเลือกชูวิทย์ครับ จองสอนมุกกี้จองแล้ว
อ๋อขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเราควรขับยามาฮ่า
ต่อไปครับ น้ำมันนะครับน้ำมัน
น้ำมันอะไรครับน้ำมันแพงเหรอ
ครับ
แพงแบบไหนครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมมา
ครับ น้ำมันพืชน้ำมันพืช ต่อไป คุณรู้ไหมครับถ้าหากคุณไม่อนุรักษ์พลังงานแล้วผลกระทบที่จะตามมานั้นมันมากเหลือสุดจะ พรรณนาบรรยาย
โวหาร
ขอบคุณครับสำหรับเสียงพอใจ
เรามาดูประโยชน์ของมันดีกว่านะครับเห็นโทษกันมากพอแล้วประโยชน์นะครับ
ประโยชน์ของโลกร้อนครับเพราะผมเป็นคนคิดแง่บวกครับผมคิดว่าโลกร้อนเนี่ยมีประโยชน์กับพวกเราที่ดีเนี่ยหลาย
ที่ดีพ่อตัวนี้
ประโยชน์ของโลกร้อนกันหน่อยเอาสักเป็นตัวอย่างพอแก้กระแสประโยชน์ของโลกร้อนอะไรดี น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วเราได้ประโยชน์ไหมน้ำท่วม
น้ำมาปลากินมดครับ
น้ำลด น้ำลด
น้ำลด
น้ำลดมดกัดตีน ขออภัยที่พูดคำหยาบ sorry น้ำท่วมคุณรู้ไหมครับเด็กๆหลายคนดีใจที่น้ำท่วม ครับคุณจะเห็นจระเข้หลุดจากบึงบรเพชร
ทำให้บ้านเมืองเราเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับ
เป็นสวนสัตว์เปิดรอบประเทศครับ
เราไม่ต้องไปดูอยู่ที่สวนสัตว์หรือฟาร์มจระเข้อีกแล้ว
ในบ้านคุณอาจจะเจอป่าดงดิบขี้เกียจงูขี้เกียจ เต็มโลกเต็มตัว อะไร
มาดูผลกระทบของโลกร้อนกันเถอะครับ กระทบขยะล้นโลกครับ
ขยะล้นโลกเหรอโอ้ยสกปรกน่าดูขยะล้นโลกไม่มีใครชอบครับ
คนเก็บขยะชอบครับ
เอา
เขารวยนะครับขยะล้นโลกเนี่ย
งั้นก็ไม่ต้องเรียนเราไปเป็นคนเก็บขยะกันเถอะ
เอาวางแผนไว้ในอนาคตนะครับ
ครับ ไร้สาระกันมานานเราพูดมีสาระกันดีกว่า เอาไง
เราเตรียมมาอยู่แล้ว
ลืมเตรียมมันที่มีสาระมันที่มีสาระก็ลืมเตรียม
โอ้ยไม่น่าเลยไม่มีแล้วอ่ะ
เอาไปดิ เวทีน่าตกมาก สาระก็ไม่มีครับแต่มีบทเพลงหนึ่งที่ พี่เบิร์ดครับหลายคนรู้จักพี่เบิร์ดนะครับพี่เบิร์ดธงชัยเมคอินตับ
แม่กินไต
อ๋อ
พี่เบิร์ดอะไรนะพี่เบิร์ดอะไรนะ
เบิร์ดธงชัยเมค
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อโอ้ มาเลยครับเพลงนี้ขอมอบ เพื่อทุกคนเกิดจิตสำนึกครับเพลงต้นไม้ของพ่อ ลองไหม กองเอาแล้ว ผ่านมาแล้วนับ10 ปี ลมหนาวก็มันก็เป็นทาง อดทนให้ติดกิน แต่ไปยังคงของเรา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันอยู่ต่อไป
เอาเราบอก
ตาม
เอาใหม่ไหมครับ
จ้างลงหมอจ้างลงก่อนลง
ลงเถอะครับล ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันโอกาสหน้า